คนหนึ่ง
แตงแมนน้ำแข็งมาได้
มัน
เนี่ย
เบาแล้วเบา ภาคใต้นะ
ก้มก่อนก้มก่อน
เดี๋ยวภาคใต้สามจังหวัดภาคใต้มึงนะ
น้ำแข็งอันไหนวะ พอแล้วพอแล้ว อันไหนแก้วไหนนี่ใส่ให้หน่อยนายแก้ว
แตง แตงแตงหนึ่งตัวเลย นิทานกอบ
เอ้ย
เดี๋ยวยังไม่จบ
ยังไม่ได้
แล้วก็ตัดอย่างเดียวออกไป
ไม่ได้พูดเลย ก้มหลายรอบแล้ว
วันหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่ง
รอเปล่ารอเปล่าไอ้แตงหนึ่ง
รออยู่
ไอ้กล้องใช่ไหม
แอดดิวถูกจักแอดดิววะ
เดี๋ยวคอแห้งเดี๋ยวคอแห้ง
ไอ้กล้องใช่ไหม
อันนี้ก็ป้อนแบบว่า
ใจแม่งนิดเดียวเอง
มันมีบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ พอ
มันเป็นบ่อวิเศษ แล้วมันแบบว่าถ้าเกิด
กี่ตังกี่ตังเสกกี่ตัง
แล้วถ้าเกิดแบบว่ามันมีใครไปขอพรเว้ย ขอพรแล้วก็แบบว่า เดี๋ยวเพิ่งดิจูนก่อน มันมีบ่อน้ำวิเศษ แล้วมันมีแบบว่าถ้าเกิดคนไปขอพรได้มันจะมีน้ำออกมาเว้ย
น้ำอะไร
น่า
เดี๋ยว
ไอ้ปีไม่ชอบไอ้ปีไม่ชอบ
น้ำอะไร
คนที่ไม่พิเศษพอมันจะได้น้ำใสๆ
เอาสงสัยอะไรน้ำขุ่น
คนที่มันพิเศษพอจะได้น้ำขุ่น น้ำขุ่นแล้วมันไหลออกมาไอ้ผู้ชายคนนั้นสงสัยพอมันไหลออกมาก็บอกว่าน้ำอะไรว่าขุ่นๆมันบอกว่า มันเป็นน้ำยังดอก
เอ้ยน้ำกะทิ
มันบอกว่า น้ำโลสั้นน้ำโลสั้น
ไอ้ตลกอ่ะวันเดียวเราหลายรอบใช่
แล้วมันก็น้ำนั้นออกมาเป็นน้ำโลสั้น
นอนน้ำรถสั้น
น้ำโลสั้นขุ่นตัวนั้นอ่ะมันจะมีอาการแข็งเมื่อมีคนไปขอ นั่นแหละคือน้ำโลสั้น
ต่อให้ด้วยต่อให้ด้วย
โลสัน
ไปแช็คอ่ะ
รู้จักบ่อน้ำโลสั้นอ่ะ
เอาไปแช็คมา
นั่นแหละแล้วที่ครูถามอาจารย์ว่าปั๊มอะไรมันมีบางทีมันก็มีสีเหลืองเอ้ยไม่ใช่สิทำไม
ไม่มีแช็คว่ะ
สีแดงสีม่วงสีน้ำเงิน
กุ้งกุ้งกุ้ง
ปั๊มอะไร
มีไฟแช็กปะ
มีสีม่วงสีแดงสีเขียว ปั๊มอะไรมึงตอบได้เปล่า
ไม่ได้
ปะคาเทค
โง่นี่หว่า
ปั๊มอะไรมึงอะ
เอ็กซ์
ตอบได้แล้วอย่าไปบอกอาจารย์นะ
น้ำแป้งจ้ะ
คิด
ปั๊มอะไรเร็ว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 
ปั๊มพิษ
สีอะไร
ปั๊มพิษ